สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ในช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook Page ทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวชิค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Ford Auto Nation บางกะดีนะคะ ถ้าเห็นชีก็ต้องเห็นรถ Ford ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ชีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูรถกระบะ Ford ยกสูงนะคะ อีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่เป็นรุ่นยอดนิยมที่สุดของ Ford กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นกระบะ Ranger XL Plus Sport ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ ตัวนี้ราคาคุ้มที่สุดในท้องตลาดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับวชีด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรุ่น Ford Ranger XL Plus Sport ปี 2021 นะคะ คันนี้เราแปลงโฉมให้กับลูกค้านะคะ โดยใส่ชุด F150 Spider นะคะ ชุด F150 Spider เนี่ยนะคะ มาพร้อมกับ ตัวฟอนต์ FORD ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เราใส่ให้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือของฟอนต์เนี่ยเราใส่ให้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ยังมีตัว ไฟ LED 3 จุดตัวนี้นะคะ ถ้ามาดูด้านข้างของชุดนี้นะคะ จะมีไฟตัวสีขาวนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าเปิดไฟมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับกันชนด้านหน้านะคะ สีดำนะคะ แล้วก็แท้งนะคะ กันกระแทกด้านล่างสีเงินค่ะ ถัดมานะคะ ด้านบนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ที่ใส่ให้นะคะ เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะคะ สกู๊ปทรงฟิตค่ะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านค่ะ เป็นไงคะ ดูด้านหน้าแล้วหล่อไหมคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ มาค่ะ มาดูด้านข้างนะคะของรถคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะถ้าแต่งหล่อๆเลยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วขนาดใหญ่นะคะ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคิ้วแบบ สไตล์ของ F150 นะคะ จะเข้ามาเป็นเซตของเขาเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ด้านล่างอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นยางล้อแม็กยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางแม็กซิส700 ค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 265/70 R16 ค่ะ ถ้าเดิมทีนะคะจะเป็นล้อขนาด 17 สีดำนะคะ ไปดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเห็นด้านบนนะคะ ที่จะใส่ให้เป็นราวหลังคานะคะ สีดำ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานยิงซิลิโคนนะคะ ลูกค้ามีสีดำแล้วก็มีสีเงินให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ถัดลงมานะคะที่ใส่ให้เป็นคิ้วกันสาดข้างค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Ranger ค่ะ ติดทั้งบานประตูแล้วก็บานช่องแคปเลยนะคะ อีกหนึ่งจุดนะคะที่เราเพิ่มเติมนะคะก็คือตัวกันรอยนะคะ ตัวนี้กันรอยประตูเปิดนะคะ ก็กันรอยขีดข่วนได้ทั้งรอยเล็บรอยแหวนได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ดูมุมกว้างกันนะคะ ลูกค้าเราติดสติกเกอร์ให้กับลูกค้านะคะ เป็นคำว่า Ranger แล้วก็งานสาดโคลนค่ะ ตัวนี้สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสนใจอยากจะเป็นแบบไหนลายไหนนะคะ สามารถแจ้งกับวชิได้นะคะ เรามีลายสติกเกอร์ให้ลูกค้าเลือกหลายลายมากๆเลยนะคะ หรือลูกค้าจะออกแบบเองก็ได้นะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างคันนี้ค่ะที่ใส่ให้เป็น roll bar เหล็กนะคะ ขนาดใหญ่นะคะของ Outlander ค่ะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เพราะเรายึดเจาะนะคะ ติดกับตัวกระบะท้ายให้นะคะ แล้วก็ กันรอยฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้คำว่า Ranger ค่ะ มาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายนะคะ รถของเรานะคะมาพร้อมกับไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้รถคันที่ตามมาข้างหลังเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกันชนท้ายสีดำเงาค่ะ สวยงามแล้วก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ ยังไงกันบ้างคะ ภายนอกหล่อสุดๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะว่ารถคันนี้นะคะ คุ้มยังไงไปค่ะ ภายในนะคะของรถคันนี้นะคะ อย่างที่ชี้แจ้งนะคะ เป็นรถกระบะ Open Cab ยกสูงนะคะ ให้ความกว้างขวางนะคะ จะบอกว่าลูกค้าที่มีความสูงนะคะ ไม่เกิน 170 ไม่เกิน 180 นะคะ สามารถนั่งได้เลยนะคะ ไม่ติดหัวเข่าแน่นอนค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะที่ใส่ให้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีส้มพร้อมกับตะเข็บสีส้มค่ะ สวยงามไหมคะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ยังเป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถควบคุมเปิดเสียงเพลงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ 8 นิ้วนะคะ ซิงค์ใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ลูกค้าเสียบสาย USB นะคะ ก็ใช้งานได้เลยไม่ว่าจะฟังเพลงผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ผ่านจุ๊บนะคะ หรือลูกค้าจะดู Google Map นะคะ ก็ได้นะคะ ตัวนี้เปิดผ่านจอเราได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ถูกใจไหมคะสำหรับรถกระบะยกสูงนะคะ XL Passport นะคะ ที่ราคาคุ้มที่สุดในท้องตลาดกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะที่ว่า 692,000 บาท ชิยังว่าคุ้ม แต่ตอนนี้ชิมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะ ราคาตอนนี้พิเศษอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะได้เป็นเจ้าของรถนะคะ สามารถโทรมาหาวชิได้นะคะ ที่เบอร์โทร 7574446 ค่ะ หรือจะแอด ID Line มาหาวชิก็ได้นะคะที่ WACHI411 ค่ะ ก็วันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับวชิด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามให้วชิด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย